สนับสนุนโดยสารแดง บีเฮิร์บ
การป้องกันตัวเองโดยชอบด้วยกฎหมาย แล้วก็การยกข้อต่อสู้เรื่องการบันดาลโทสะนะครับ ตามประมวลกฎหมายอาญาขึ้นมาต่อสู้ เนื่องจากเกิดข่าวทางหน้าช่องทีวีหลายต่อหลายกรณีครับนะครับพอพอกระทำเกิดเหตุขึ้นไปแล้วนะครับ ก็มาอ้างว่าทำไปเพราะความโมโหนะครับทำไปเพราะว่าฉันต้องป้องกันตัวเอง ทีนี้หลักเกณฑ์มันมีอะไรอย่างไรบ้างนะครับ ผมขออนุญาตพูดจะสั้นๆโดยสรุปนะครับ ก็การป้องกันตัวเองโดยชอบโดยกฎหมายเนี่ยนะครับ มันเป็นการป้องกันตัวเองก็ได้นะครับ หรือป้องกันบุคคลอื่น พยานก็ได้นะครับ ในกรณีที่พยานอันตรายจะมาถึงตัวเองหรือผู้อื่น และพยานอันตรายเนี่ยนะครับ มันจะต้องเป็นพยานอันตรายที่ละเมิดต่อกฎหมายด้วยนะครับ ถ้าเป็นการตำรวจเข้ามาจับเราเนี่ยนะครับ แล้วเราอ้างว่าไปป้องกันตัวตำรวจพอเราไปสะบัดสะบัดสะบัดแล้วตำรวจมาจับเราแล้วก็ทุบเราเนี่ยนะครับตำรวจบอกว่าเราขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ แล้วเราอ้างบอกว่าเราชกตำรวจไปทีนึงอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เพราะการกระทำของตำรวจนั้นเขาเป็นการกระทำตามกฎหมายเขาไม่ละเมิดต่อกฎหมายนะครับ พยานอันตรายที่ใกล้จะถึงที่เกิดขึ้นนั้นต้องใกล้จะถึงตัวด้วยนะครับ ใกล้จะถึงตัวหมายความว่าโอ้โห เขาชกเราเมื่อวานแล้ววันนี้เราไปชกเขาแล้วนะครับ อย่างนี้มันไกลตัวครับ เหตุมันต้องเกิดปัจจุบันทันด่วนครับ สถานการณ์ใกล้เคียงกันครับ อาจจะต่อเนื่องกันหรือใกล้เคียงกันในระยะเวลาที่มันไม่ห่างกันมากนั้นนะครับ และสำคัญที่สุดก็คือ การที่ป้องกันตัวเองนั้นต้องพอสมควรแก่เหตุ พอสมควรแก่เหตุยังไงครับ เขาใช้มีดเราใช้ปืน อย่างนี้สมควรแก่เหตุไหมครับ ก็ต้องดูเป็นกรณีกรณีไป แต่ถ้าหมัดกับหมัดสมควรแก่เหตุแน่ละครับนะครับ แต่ถ้าเขา เขาไม่มีพฤติการอะไรจะมาทำร้ายเลยนะครับ เพียงเพียงแต่เขาเดินสะดุดปากท่อมามาล้มตักเรา เราชักมีดจ้วงเขาแทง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 มันจะเงยหน้ามาอ๋อไอ้นี่เป็นเป็นอริเก่าแทงเขาอีกสักอีกสักสิบที อย่างเงี้ยแล้วก็ไปอ้างป้องกัน อย่างนี้ ป้องกันตัวเองโดยชอบด้วยกฎหมายไม่ได้นะครับ เดี๋ยวทนายน้ำจะมีเรื่องบันดาลโทสะต่อให้พวกเราครับ
ค่ะก็ก็เสริมนิดนึงนะคะก็คือเอาเป็นข้อแตกต่างดีกว่าค่ะข้อแตกต่างระหว่างเอ่อเรื่องป้องกันกับเรื่องบันดาลโทสะนะคะเมื่อสักครู่ทนายโจได้พูดเอ่อหลักการของป้องกันไปแล้วว่าต้องเป็นการกระทำที่เป็นการประทุษร้ายโดยโดยผิดกฎหมายนะคะแต่ทีเนี้ยบันดาลโทสะเนี่ยจะผิดกฎหมายหรือยังไม่ถึงขั้นผิดกฎหมายเนี่ยก็ได้อย่างเช่นสมมุตินะคะเอ่อชายหญิงไม่ได้จดทะเบียนกันแต่ผู้หญิงเนี่ยไปมีชู้หรือผู้ชายไปมีชู้นะคะไม่ได้จดทะเบียนนะ ไม่ได้จดทะเบียนเท่ากับว่าเป็นสามีภรรยาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายก็คือไม่ผิดกฎหมายนะคะแต่ถ้าเห็นไปร่วมประเวณีกับคนอื่นเนี่ยแล้วอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยไปชกต่อยหรือทำร้ายเนี่ยสามารถอ้างบันดาลโทสะได้ค่ะก็คืออันนี้เป็นข้อแตกต่างระหว่างป้องกันกับบันดาลโทสะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือ บันดาลโทสะไม่มีเกิน ไม่มีพอสมควรแก่เหตุ ไม่มีเกินสมควรแก่เหตุ เพราะว่าเป็น เหตุลดโทษ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ไม่มีความผิดนะคะ ก็จึงไม่มีเรื่องพอสมควรหรือเกินสมควรแก่เหตุอย่างป้องกัน ป้องกันต้องพอสมควรนะคะ แล้วก็เป็นกรณีที่ว่าบันดาลโทสะเนี่ย เอ่อต้องเป็นการกระทำต่อพยันตรายที่ที่ถึงแล้วอะค่ะที่ที่ถึงแล้วอย่างป้องกันเนี่ยใกล้จะถึงแล้วเราป้องกัน ส่วนบันดาลโทสะเนี่ยพยันตรายเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นแล้ว เกิดขึ้นก่อน อย่างเช่น มีคนมาร่วมประเวณีสามีภรรยาที่ไม่จดทะเบียนแล้วเนี่ยมันถึงแล้ว แล้วเราถึงไปชกต่อยเขาเกิดความโมโหอันอันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างบันดาลโทสะกับการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายค่ะ
และวันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยครับ สั่งซื้อ สาม กระปุก เก้าสิบ แคปซูล ขายอยู่ที่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท สั่งซื้อ ห้า กระปุก หนึ่งร้อยห้าสิบ แคปซูล ขายอยู่ที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท สั่งซื้อ สิบ กระปุก สามร้อย แคปซูล ขายอยู่ที่ราคาเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สนใจสั่งซื้อโทรมาได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ แอด แอท บี เฮิร์บ เก้าเก้า